จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
ได้เวลาเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ชื่อตอนของเราคือรักหมดโปร ทำไมโปรสั้นลงก็ไม่รู้นะคะ เวลาเข้ามานั่งอ่านคำถามหลายๆคำถามแล้วรู้สึกแบบว่าเออเดี๋ยวนี้เขาโปรสั้นเนาะ
ค่ะ
แต่ก่อนนะอะประมาณสามเดือนแล้วมีความเปลี่ยนแปลงก็ว่ากันไป
อืม
บางคนแค่เดือนเดียวก็ทะเลาะกันแล้วก็มีนะคะ
ค่ะ
วันนี้ใครก็ตามทีที่เริ่มรู้สึกว่ารักหมดโปรหรือพี่คะมันหมดโปรไปตั้งนานแล้ว ลองมาฟังกันดูกับพอดแคสต์ในวันนี้
ค่ะ คนแรกเป็นน้องผู้หญิงนะคะ ชื่อน้องนาฏ
ค่ะ
น้องนาฏบอกว่าอยู่กับแฟนมาเกือบจะสิบปี หลังๆมานี้แฟนทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่มีตัวตนสำหรับเขา
อืม
ถ้าถามความรู้สึกหนูตอนนี้ หนูว่าหนูไม่ได้รักเขาแล้ว
ค่ะ
เขาทำให้หนูชินชาและเริ่มหมดความรู้สึกดีๆ เรามีลูกด้วยกันหนึ่งคน แต่เขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลูกเลย
ค่ะ
ตอนนี้หนูมาอยู่ในจุดนี้เพราะความเกรงใจพ่อแม่ แล้วก็ญาติพี่น้องของเขา หนูควรทำยังไงดี
เดี๋ยวก่อนนะสิบปีที่ผ่านมาหนูมีอาชีพของตัวเองหรือเปล่าคือต้องถามถึงอาชีพก่อนเลยค่ะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะคิดถึงการปรับเปลี่ยนชีวิตคู่ที่จะไม่อยากคู่แล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องดูก่อนว่าเราจะเดินหน้าต่อไปยังไง ดูแลลูกเองได้หรือเปล่า
ยืนอยู่ได้ขาของตัวเองได้ไหม
ใช่ค่ะเพราะเท่าที่น้องเล่ามาเนี่ยเหมือนกับเขาคนนั้นเนี่ยในหน้าที่สามีก็ไม่ได้เป็นสามีที่ดี
ค่ะ
เป็นพ่อที่แย่ด้วยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลูกแล้ว
ค่ะ
แต่น้องทนอยู่เพราะเกรงใจพ่อแม่และญาติพี่น้องเขา ซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวเลยนะคะ คนคนนั้นคือหัวหน้าครอบครัวเรานะ คือสามี แต่คนคนนั้นไม่ใส่ใจเราแล้วอะแต่เราอยู่เพราะเกรงใจพ่อแม่และญาติพี่น้องเขาหรอแล้วน้องต้องเกรงใจไปถึงทั้งชีวิตเลยหรอ และน้องต้องยอมทุกข์ทรมานไปทั้งชีวิตเพียงเพราะว่าเกรงใจญาติเขาเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่มั้ง
เกรงใจตัวเอง
และเกรงใจพ่อแม่เรา
เกรงใจลูก <chuckles>
เกรงใจพ่อแม่เราด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ
พ่อแม่เราจะรู้สึกยังไงที่ทำไมลูกฉันต้องไปทนทุกข์ทรมาน เพราะเกรงใจพ่อแม่เขาทั้งทั้งที่ลูกเขยของพ่อของแม่ไม่ได้ใส่ใจลูกสาวของพ่อของแม่แล้วอะ
ค่ะ คือถ้าในกรณีที่แบบพ่อแม่เขาหรือญาติพี่น้องของเขาเป็นคนดีมากๆอะค่ะ
อืม ค่ะ
คือดูแลเราอย่างดีมากๆจนทำให้เราเกรงใจอะ พี่ว่าเขาน่าจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าพ่อแม่เขาหรือญาติพี่น้องเขาก็ต้องเห็นอยู่
อืม ค่ะ
ว่าเขาเป็นสามีที่ไม่ดีหรือเป็นพ่อที่ไม่ดียังไง
ค่ะ
ก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันก็คงต้องมองเห็นละมั้งนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องไม่ยากที่เราจะทำความเข้าใจกับพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาว่า
อืม
เออ หนูก็ยังรักเคารพคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าวันนี้หนูคิดว่าแบบชีวิตหนูมันยังต้องไปอีกไกล
ค่ะ
และหนูก็ควรจะมีความสุขในชีวิตบ้าง ตอนนี้หนูไม่มีความสุขเลยอะค่ะ
ค่ะ
เนาะ แล้วหนูก็คิดว่าหนูดูแลตัวเองได้ ดูแลลูกได้ งั้นหนูอาจจะต้องแบบเดินออกไป แต่ความเคารพนับถือเกรงใจใดๆยังมีอยู่นะคะเกรงใจได้นะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าขอไปมีความสุขไกลๆหน่อยเน่อะ
ใช
เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชีวิตของตัวเองและมีความสุขในชีวิตของตัวเอง น้องนาฏขา
ค่ะ
ชีวิตคนเรามันไม่ได้ยาวไกลเท่าไหร่นะ
อืม
เราไม่รู้จริงๆนะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เนอะ แล้วพี่ก็ไม่แน่ใจอะค่ะว่าลูกของน้องแฮปปี้มีความสุขดีอยู่หรือเปล่า กับการที่ต้อง ต้องอยู่กับคุณพ่อที่ ที่เหมือน เหมือนครอบครัวก็ไม่มีความสุขเท่าไหร่
ค่ะ
เนาะ ไม่ ไม่ได้บอกมาว่าแบบมีทะเลาะวิวาทมีอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ค่ะ นะ แต่อันนึงนะคะ คือน้องคงไม่สามารถตัดสินใจและทำอะไรได้อย่างรวดเร็วทันใจหรอก มันอาจจะต้องค่อยๆเคลื่อนตัว
อืม ค่ะ
เพียงแค่เราชัดเจนแล้วนะว่า เฮ้ย เราไม่ได้รักเขาแล้วอะ และรู้สึกเลยว่าเขาก็ทำให้เราดูเป็นคนที่ไม่ค่อยมีตัวตนเท่าไหร่
มีเป้าหมาย มีเป้าหมายวางแล้วค่อยๆวางก่อนว่าจะไปยังไงให้ถึงเป้าหมาย
ค่ะ ค่อยๆเคลื่อนตัวหรือแม้แต่การบอกกับที่บ้านเรา
ค่ะ
พ่อแม่เราว่า ตอนนี้อะไรเกิดขึ้นในบ้านเรา และเราคิดและตัดสินใจยังไง แน่นอนค่ะผู้ใหญ่จะต้องคอยเบรกนั่นเบรกนี่
อืม
แต่อย่างน้อยมันก็จะทำให้เรายิ่งใช้ระยะเวลา และทำให้เราตัดสินใจได้คมชัดขึ้นว่า เฮ้ย ฉันทนมาสักพักแล้ว มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานแล้ววันนี้ฉันตัดสินใจเลิกแล้วก็เดินออกจากบ้านเขาไปเลยก็คงไม่ใช่
ค่ะ
มันผ่านการคัดกรองแล้ว
หรือบางคนนะ
นะคะ
ทำความเข้าใจแม้กระทั่งกับลูกอะ
ค่ะ
ค่อยๆพูด ค่อยๆถามลูก เอ๊ะ ลูก ถ้าเกิดเราจะเป็นแบบนี้จะยังไงดีนะ หรืออะไรก็ตามพี่ไม่แน่ใจว่าลูกของน้องโตขนาดใดแล้วนะคะ
ค่ะ
มันก็ใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับคนรอบๆตัว และยังไงในที่สุดชีวิตเป็นของเราอะค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่ทางของเราความสุขของเรา
ค่ะ
นะ
นะคะ น้องสรัญชนา บอกว่าคบกับแฟนมาเกือบสามปี หนูรักเขามากๆ
อืม ค่ะ
แรกๆเขาก็ดีกับหนูทุกอย่างนะคะ พอเขาได้สิ่งที่ต้องการ เขาทำกับหนูเหมือนหนูไม่มีตัวตน ไม่เคยให้ความสำคัญกับหนูเหมือนเมื่อก่อน ทุกวันนี้หนูร้องไห้คนเดียวตลอด หนูไม่รู้ว่าหนูควรเลิกกับเขาดีไหม พอหนูคิดจะเลิก หนูก็ตัดใจจากเขาไม่ได้ หนูควรทำยังไงต่อไปดี หนูเห็นไหมคะว่าทั้งหมดอยู่ที่หนูเองแหละ
อืม ค่ะ
คิดจะเลิกแต่ตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่ถ้าหนูอยู่ต่อ หนูก็ต้องรับรู้การไม่รักของเขานะ เพราะน้องเห็นแล้วนะคะว่าเขาทำให้หนูไม่มีตัวตน ไม่ให้ความสำคัญกับหนูเหมือนก่อน และยังปล่อยให้หนูร้องไห้คนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าหนูบอกว่าหนูตัดใจจากเขาไม่ได้ แสดงว่าหนูก็ต้องยอมร้องไห้คนเดียวต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ว่าปลายจบคืออะไร
ค่ะ
อืม
เวลาที่มันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนเนาะว่าการตัดสินใจนั้น การเลือกแต่ละครั้ง มันย่อมจะมีทั้งสิ่งที่ดีขึ้นและสิ่งที่ สิ่งที่เสียไปอะค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทุกอย่างอย่างใจหรอก เพราะเหตุการณ์แบบเนี้ยมัน มันต้องเลือกไง แต่ว่าพอหนูบอกว่าหนูจะเดินออกไป หนูก็เสียใจเพราะว่ารักเขา แต่หนูจะอยู่
อืม
หนูก็เสียใจนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยต้องชั่งใจดีๆว่าแบบไหน
ค่ะ
ที่หนูจะพอจะมีความสุขได้มากกว่า เหมือนที่หลายๆทีเราบอกกันนะว่า เฮ้ย ถ้าเจ็บวันนี้แล้วจบ
ค่ะ
แปลว่าโอกาสข้างหน้ายังมองเห็นความสุขทางสว่างยังมีอยู่ หรือจะยอมเจ็บไปเรื่อยๆ เจ็บแบบนี้แล้ว
อืม
เออ ยังไงก็รักไง ก็รักไง ก็เลยเจ็บไง ก็เจ็บไปเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะ
เราเท่านั้นเป็นคนที่มีสิทธิ์ในการเลือก แต่เราอาจจะไม่ได้อะไรทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราอยากจะเลือกว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน มีความสุข มีความทุกข์แบบไหน ชีวิตนั้นมันเป็นของเรา
อืม
บางคนนะ วันนี้อะรู้สึกว่าแบบ อืม การออกไปมันยากจังเลยอะ มันเจ็บจังเลย แต่พอตัดใจตรงนี้ได้มันเหมือนการก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่างได้อะค่ะ
ค่ะ
แล้วไปรู้ทีหลังว่า โอ้โฮ ชีวิตมันดีขึ้นตั้งเยอะเวลาไม่มีเขาอะ
ค่ะ
แบบนั้นก็มี
ค่ะ
นะคะ
หรือแม้แต่คิดไว้ก่อนว่า เฮ้ย ในที่สุดเราคงไปอะ
อืม
แต่ก่อนไปจะคุยกันก่อนก็ได้นะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือเหมือนกับหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรเกิดขึ้น คือพอเขาได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ทำกับหนูเหมือนหนูไม่มีตัวตน เคยเปิดใจคุยกันไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้นในสามปีของเรา และเขายังอยากเดินหน้าต่อไหม ไม่แน่นะคะ คำตอบของเขาอาจจะทำให้น้องตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้น ดีกว่าคิดแทน ทำทุกอย่างแทนเขา นึกเอง ตัดสินใจเอง ไปไม่ไหวเองอะค่ะ เชื่อไหมคะว่าต่อให้วันหนึ่ง ต่อให้น้องบอกว่าหนูไปจากเขาไม่ได้ค่ะ ตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่ถ้าเขาไม่ได้อยากให้เราอยู่ เราก็ต้องไปอยู่ดีในที่สุดแล้ว
อืม แต่บังเอิญสิ่งที่น้องพูดมาอะค่ะ มันดูเป็นแบบจับต้องไม่ค่อยได้เนาะ
ค่ะ
มันจะไม่ได้เหมือนกับว่าแบบนอกใจ หรือทำร้าย
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ย เราจะเห็นชัด ๆ เลยว่า อ๋อ คนคนเนี้ยทำกับเราแบบเนี้ย ต้องแบบไม่ใช่แน่
ค่ะ
ๆ เลย แต่พอบอกว่า เขาทำกับหนูเหมือนไม่มีตัวตนค่ะ อะไรเงี้ย มันดูเป็นแบบเหมือนมัน มันเป็นนามธรรมมาก ๆ อะค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยแอบไม่แน่ใจนิดหนึ่งเหมือนกันนะว่าสิ่งที่น้องกำลังคิดมาก ร้องไห้อยู่ทุกวันนี้ การที่แบบไม่ให้ความสำคัญกับหนูเลย อะไรเงี้ย บางทีมีเหมือนกันนะ บางคนพี่เจอ พอไปถามไปคุยกันจริง ๆ อะ อีกฝ่ายไม่รู้ตัวเลยอะ
ใช่ ก็ไม่ได้เห็นว่าทำอะไร เพียงแต่แค่อีกฝ่ายหนึ่งก็อยากได้มากกว่านี้
ใช่ๆ
ใช
งั้น่นะคะ ก็ต้องเอาให้ชัด ๆ เหมือนกันเนาะว่า ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้มันเกิดจากการที่เขาให้ไม่พอหรือหนูขอมากไปอะ
ค่ะ
เนาะ ก็อาจจะต้องใช้วิธีคุยกัน ถ้าคุยกันแล้วเขาบอก อ้าว ฉันไม่ได้รู้เลยนะว่าฉันได้ทำแบบนี้กับเธอไป
ค่ะ
ก็อาจจะมีโอกาสในการปรับตัวปรับใจกันกลับมาใหม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ นะคะ
นะ
บางคนติดแค่การสื่อสารจริงๆนะ
อืม
ลองคุยกันดูก่อน
อาจจะเป็นปัญหาเรื่องการสื่อสารก็ได้ในกรณีนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องนงเยาว์ หนูกับแฟนเราคบกันมาได้สักพักค่ะ แรกๆเราคุยกันดีไปหมดทุกอย่าง เหมือนจะรักเรามาก ถึงขั้นวางแผนแต่งงานกันเลยนะคะ อันนี้ก็เร็วไป ใจเย็นๆค่ะ พอมาแรกๆปั๊บจะแต่งงานเลย
อืม
แต่พอมาหลังๆ เขาเริ่มคุยน้อยลง ไม่พูดถึงเรื่องแต่งงาน กลายเป็นว่าเราคิดมากจนทะเลาะกัน เขาพูดมาว่า เขาดีไม่พอหรอกนะ ให้เราไปหาคนที่ดีกว่าเขาแล้วกัน เอาพอถามว่ายังรักกันอยู่ไหม
อืม
เขาตอบว่าเฉยๆ
อ้าว
กลายเป็นแบบนี้ไปเลยค่ะ หนูควรทำยังไงดี อันนี้ชัดกว่า กว่า กว่าน้องสรัญชนาข้างบน
กรณีเมื่อกี้นี้ใช่
ใช่ค่ะ คือ คือความรักมันคงเคลื่อนตัวเนาะ แรกๆ โอ้โห ดูแลอย่างเจ้าหญิง ฉันจะแต่งงานกับเธอนะ แต่พอเขาเริ่มคุยน้อยลง จริงๆ พอความใส่ใจน้อยลงเนี่ย ก็พอจะเริ่มเห็นแล้วนะคะ ว่า เอ๊ะ กำลังจะเทหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราอุตส่าห์พูดกันตรงๆแล้ว เขาก็ดันตรงกว่า คือ เขาดีไม่พอนะ ให้เธอไปหาคนที่ดีกว่าเขาแล้วกัน
แต่ที่มันชัดมากคือยังรักกันอยู่ไหม แล้วเขาบอกเฉย ๆ เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ชัดเสียยิ่งกว่าชัดอีกอะค่ะ
ค่ะ หนูควรทำยังไงดี ทำใจและคงต้องถอยออกมาค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะเขาไม่ได้อยากให้เราเดินต่อแล้วนี่ ถ้าเกิดคนคนหนึ่งถามว่ารักไหมแล้วเขายังบอกว่ารักอ่ะ พี่ยังรู้สึกว่าอ่าต่อให้มีเปอร์เซ็นต์เดียวก็ยังอยากลุ้นให้น้องอยู่ต่อนะ แต่ถ้าเขาบอกว่าเฉยๆ ขนาดคำว่ารักที่ออกเสียงง่ายๆเขายังไม่โกหกให้เราเลยอ่ะ
อืม
เขายังบอกเออเฉยๆ แปลว่าเขาชัดเจนนะคะว่าเขาไม่ได้รู้สึกใยดีกับความรู้สึกของเราแล้วอ่ะ
ไม่แม้แต่จะถนอมน้ำใจอะค่ะ
ใช่ค่ะ
คนบางคนนะเลือกโกหก
ค่ะ
เออ ๆ รัก ๆ ๆ ๆ แต่การกระทำไม่ใช่นะ แต่ เออ พูด ๆ ไปเพราะว่า อะ ก็ถนอมน้ำใจกันไว้ก่อนแต่นี่เขาตรงมากเลยนะคะ
สักนิดก็ยังดี
เขาไม่คิดแม้แต่จะถนอมน้ำใจเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าความรู้สึกเขามันถึงไปถึงที่สุดอะไรบางอย่างแล้วแหละ เพราะฉะนั้นหนูควรทำยังไงดี
อืม
พี่ว่าทำอะไรไม่ได้แหละ
ค่ะ
เนาะ เพราะว่าถ้าหนูเลือกว่าหนูจะอยู่ต่อไป จะทำอะไรยังไงก็ตามแต่ หนูก็คงจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องเสียใจอะค่ะ
อืม
นะคะ
นะคะ ลองค่อยๆเผื่อใจแล้วก็เดินหน้าไปเรื่อยๆนะ
อืม
วันหนึ่งก่อนเจอเขาเรายังอยู่ได้ ตอนนี้ถ้าจะไม่มีเขาอีกครั้งก็แค่กลับไปอยู่ให้ได้คล้ายๆเดิม
ค่ะแต่ก็เข้าใจเนาะ บางคนมาแบบมาเต็มอะ
มาโหมเลยค่ะ
เออ มาแบบ อื้อฮือให้เรามีความหวังไปถึงไหน
อืม
ๆ แล้ว แล้วอยู่
ค่ะ
อืม ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว
ค่ะ
ง่าย ๆ อย่างงี้ก็มี
ถึงได้บอกว่าความเป็นธรรมชาติอย่างที่พี่ฉอดบอก คือบางทีเราต้องแอบสงสัยเหมือนกันว่าเดี๋ยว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 จะรักอะไรฉันมากขนาดนั้นจ้าเราเพิ่งคบกัน
ค่ะ อืม
เพราะถ้าอะไรก็ตามทีที่มันแบบว่ามาอย่างรุนแรงเกินปกติ เวลาจะไปก็อาจจะไปอย่างงงๆ
มาไวไปไว ค่ะ
ใช่
รีบรักแล้วบางทีรีบเลิกด้วยอะค่ะ
ค่ะ
นะ น้องปอนค่ะ เอ่อ หนูคบกับแฟนมาตลอด แปด ปี
ค่ะ
ตลอดเวลาที่คบกันนะคะ สาม ปีแรกเขาดีมากเลยแต่
ค่ะ
สี่ ปีให้หลังหนูจับได้ว่าเขานอกใจตลอด วันหนึ่งเขาแอบไปคบกับพนักงานฟิตเนส หนูก็เลยตัดสินใจเดินออกมา เขากลับมาบอกว่าให้รอเขาได้ไหม เผื่อเขาเลือกผิด
เฮ้ย <chuckles> นี่ก็พูดตรงเกิน <chuckles>
เออ หนูเสียใจมากค่ะ ทำไมเขาเห็นแก่ตัวได้ขนาดนี้ หนูขอกำลังใจให้หนูหน่อย พี่ให้กำลังใจหนูไปเต็มร้อยเลยน้องปอน หนูเอากำลังใจจากพี่ไปเลย แล้วเดินออกมาเถอะ
ใช่ ออกมาอย่างแข็งแรงค่ะเพราะสิ่งที่เขาพูดน่ะเห็นแก่ตัวชัดมาก
อืม ค่ะ
รอได้ไหมอะเผื่อเขาเลือกผิด อ๋อ น้องปอนบอกเขาเลยว่า เอ้ย แต่ตอนนี้ฉันเลือกถูกแล้วว่ะ ที่ฉันเลือกถูกเพราะว่าฉันรู้แล้วแหละว่าคนอย่างเธอไม่ควรค่าแก่การรอนะคะ พอเธอะ เฮ้ย น้องก็มีคุณค่ามากพอนะ จะไปตั้งนั่งรอก่อนว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเธอ เดี๋ยวฉันมานะ ฉันดูก่อนว่าคนนั้นฉันเลือกถูกหรือเปล่า
อืม
อะไรจ๊ะ เธอมีคุณค่าขนาดที่ฉันต้องรอขนาดนั้นเลยหรือน้องปอน ใช่ไหม ส่งกำลังใจให้หนูนะคะ หนูกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในโลกค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
น้องฮันน่าค่ะ มีคนฝากมาถามค่ะ ถ้าตอนแต่งงานไม่อ้วน แต่พอแต่งงานแล้วเขาอ้วนขึ้น แล้วแฟนรังเกียจ แบบนี้ควรอ้วนตั้งแต่ก่อนแต่งงานเลยไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวนะมันเกี่ยวกับการหมดโปรตรงไหนคะ คือโปรเป็นเรื่องของการอ้วนไม่อ้วนเหรอ นี่ถ้าชีวิตรักมันจะต้องผูกกับน้ำหนักขนาดนั้นน่ะ
อืม
ดูไม่ค่อยรักเท่าไหร่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
เออ ถ้าคนจะรักต่อให้อ้วนเขาก็รัก นี่แอบเหมือนโยงเข้าเพลงนิดหน่อย
เออ
มันไม่เกี่ยวกับอ้วนไม่อ้วนน่ะน้องคะ
ค่ะ
คือยังไงอะ แต่ก็ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เราจะแต่งงานด้วยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ขนาดนั้นหรือเปล่า
ไม่พี่ชอบวิธีแก้ปัญหาของน้องอะ
ค่ะ
งั้นอ้วนไปเลยแต่ก่อนแต่งงาน
ให้รู้แล้วรอดไป
จะได้ชิน แล้วถ้าเกิดอ้วนแล้วเขาไม่แต่งงานด้วยล่ะคะ
นะคะ เอาแต่จริงๆถ้านับอ้วนเป็นเรื่องนิสัยอะ
ค่ะ
มันก็เหมือนกันแหละค่ะว่า ก่อนแต่งงานหรืออะไรก็ตามเป็นตัวของตัวเองสุดเลย เอาให้สุด แล้วดูซิว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรายอมรับกันในข้อบกพร่องบางข้อได้ไหม รักกันมากพอจะมองข้ามเรื่องบางเรื่องได้ไหม เพราะฉะนั้นน้องก็อ้วนไปเลยก่อนแต่งงาน แต่เพียงแต่แค่ว่าถ้าคนคนหนึ่งจะรักเราตรงแค่อ้วนไม่อ้วนน่ะ โอ้โห ชีวิตมันยังมีอะไรให้ต่อสู้กันอีกเยอะมากนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องอ้วนไม่อ้วนอย่างเดียวอะ ถ้าเกิดเขาจะเลือกเราเพราะอ้วนไม่อ้วน จงให้เขาไปเลือกนางแบบเลยค่ะ จบๆไป
อืม แต่เราก็ไม่ควรอ้วนมากนะคะ
จริง
เพราะว่าสุขภาพจะไม่ ดี
ๆ ใช่ค่ะ
เราควรดูแลตัวเองเพื่อตัวเองอะ ไม่รู้สิ
อืม
ไม่ใช่ว่าอ้วนผอมเพื่อใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าหากว่าอ้วนแล้วเขารัก พอผอมเขาไม่รักปุ๊บ เออ ง่ายดีเนาะ
<chuckles> มันเพิ่มขึ้นและลดลงตามน้ำหนักเหรอคะ
ใช่ความรักดูแบบดูง่ายมากเลยชีวิตรักไม่ง่ายขนาดนั้นเอาจริง
ค่ะ
ๆ พี่ว่า เพราะพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า
ค่ะ
ที่เขาเริ่มจะแบบเบื่อหรือรังเกียจ หรือบอกเลิก หรืออะไรก็ตามแต่นั้น เพราะเราอ้วนจริง ๆ หรือเพราะมันเป็นแค่ข้ออ้าง
กำลังหาเรื่องหรือเปล่า
ใช่ บ่อยครั้งค่ะที่เราพบว่าเหตุผลของการไม่รัก บางทีมันเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุผล เพียงแต่ว่าเขาอยากจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อจะได้สบายใจขึ้น
ใช่
ก็ อา เอาอ้วนแล้วกัน เพราะเธออ้วนแหละฉันเลยเลิก อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อุ๊ย น้องคะ ไปดูพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวในหลายๆ อี พีนะ
อืม
มีคนที่รักกันมาก ทั้งที่แฟนเขาอ้วนมาก
ใช
ไม่เห็นเขาเกี่ยวอะไรกับ
่
กับไอ้อ้วนไม่อ้วนเลยอะ จริงๆนะคะ
ค่ะ
เขาก็ยังรักกันได้อยู่เลยอะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ เคยมาคุยกับเราอะ
ค่ะ
อ้วนมากจนถึงขนาดที่แบบว่าเวลานั่งแล้วแบบ แล้วแบบไม่สามารถจะทำความสะอาดตัวเองได้ อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วแฟนเขาก็ช่วยทำให้ อย่างเงี้ย ก็มีนะ
แล้วผู้ชายเขาก็เป็นผู้ชายตัวเล็กๆตัว
ใช่
ตัวไม่ได้ใหญ่ตัวผอมๆ
ค่ะ
เขายังมองข้ามเรื่องเหล่านั้นไปเลยอะ เพราะเขารักกันไง
ค่ะ
นะคะ บางทีมันแค่นี้เองนะ ฮันน่าช่วยเอาไปตอบคนที่ฝากมาถามด้วยนะลูก <chuckles> น้องอริสาค่ะ
<chuckles> ค่ะ
หนูมีแฟนเป็นผู้ชาย คบกันมาได้เกือบสองปี แรกๆ ทุกอย่างไม่มีปัญหาเลย จนหนูเริ่มมารู้สึกว่าหนูชอบผู้หญิง เอาทำไมคะ <chuckles> ยังไงนะ
อืม
มันเกี่ยวกับประโยคด้านบนยังไง
อะค่ะ
หนูสบายใจเวลาอยู่ด้วย หนูเลยดึงผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของหนู แต่หนูไม่กล้าที่จะบอกแฟนหรือบอกพ่อแม่ตรงๆ หนูรู้สึกผิดกับแฟนผู้ชายของหนูมาก ไม่รู้จะทำยังไงดี
ค่ะ เวลาคุยกันเรื่องแบบเนี้ย เรามักจะพูดเสมอว่า
ค่ะ
ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเพศแล้วกัน ไม่ต้องคิดว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ค่ะ
น้องก็เป็นคนหนึ่งที่มีแฟนอยู่แล้วไปมีคนอื่น
อืม
นอกใจไปหาคนอื่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าบอกแฟน แล้วก็ไม่กล้าบอกพ่อแม่ เพราะรู้สึกผิด
ค่ะ
แต่แปลกนะคะ หนูรู้สึกผิดแล้วไม่กล้าบอกเขา แต่กล้านอกใจเขานะ
อืม หนูกล้าทำผิดมากกว่าการบอกอีก
เออการนอกใจเป็นความผิดมากกว่านะคะแต่หนูกลับรู้สึกว่าแบบว่าหนูกล้านอกใจอะ
อืม ค่ะ
โดยไม่รู้สึกผิด
ค่ะ คือจริงๆไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าน้องนอกใจอะ ถ้าน้องกลัวมากขนาดนั้น
อืม ค่ะ
ก็แค่เราไม่ได้รักเขาแล้วอะ
อืม ก็แค่บอกเลิก
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนเราถ้ารักกันมากพอไม่นอกใจหรอก แต่ถ้าเกิดเราไปนอกใจเนี่ยแปลว่าหนึ่งเราไม่ได้รักคนคนนั้นเท่าไหร่แล้วล่ะน้องถึงไม่ได้แคร์ความเสียใจของเขาเลยเพราะเรื่องแบบนี้ใจเขาใจเราค่ะเวลาที่เรามีแฟนและเรารักแฟนมากๆเราจะไม่นอกใจเวลาที่เราอยากให้แฟนรักเรามากๆเราก็ไม่อยากให้แฟนนอกใจเช่นกันเลยแต่ถ้าน้องรู้สึกว่าหนูมีแฟนเพศละคนไม่ได้เหรอคะพี่ก็มีแฟนผู้ชายให้พ่อแม่สบายใจแล้วก็มีแฟนผู้หญิงเอาให้ถูกใจตัวเอง
อืม
อันนั้นเรียกว่าน้องเห็นแก่ตัวจนไม่แคร์หัวใจใครต่างหากนะคะและถ้าน้องรู้สึกว่าน้องชอบผู้หญิงคนนั้นจริงๆแล้วน้องไม่เห็นใจเขาหรอทำไมชอบผู้หญิงคนนั้นแต่ให้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นแค่ส่วนเกินในชีวิตเราล่ะเห็นปะคะว่ามันมีภาพของความเห็นแก่ตัวเต็มไปหมดมันมีภาพที่เห็นแต่ความรู้สึกตัวเองจนไม่แคร์ความรู้สึกคนรอบตัวเลยแม้สักคนเดียว
ค่ะ
นะคะ
งั้นในสิ่งที่หนูรู้สึกผิด หนูรู้สึกว่าหนูแคร์แฟนผู้ชายของหนู แต่การที่หลอกลวงเขาอยู่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าหนูแคร์เขาหรือใส่ใจหรือ หรือให้ดูแลความรู้สึกของเขานะ
ค่ะ
นะคะ หรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ตาม พี่ว่าในที่สุดแล้วอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็รัก แล้วก็อยากเห็นลูกมีความสุขแหละ ถ้าลูกอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุข พี่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็พร้อมจะเข้าใจ
ค่ะทีละเรื่องก่อนก็ได้ค่ะยังไม่ต้องบอกพ่อแม่ตรงๆก็ได้เพราะว่าหนูเอาทุกอย่างมารวมกันจนทำให้หนูรู้สึกว่างั้นหนูไม่บอกใครเลยดีกว่า
นะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าหนูรู้สึกผิดกับแฟนผู้ชายหนูมากเคลียร์ทีละคนค่ะก็บอกกับแฟนผู้ชายว่าเออเธอเราไม่ได้รักกันมากพอจะเดินหน้าต่อแล้วนะและพอบอกเลิกกันไปพ่อแม่คงถามอะทำไมเลิกกันอ๋อก็รู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะแม่รู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าอยู่ต่อมีปัญหาแน่นอนเคลียร์ไปทีละเรื่องก่อนก็ได้
อืม ค่ะ
นะน้องปูเป้ค่ะ
ค่ะ
คือหนูกับแฟนคบกันมาจะสามปีแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเมื่อต้นเดือนอยู่ดีๆเขาก็มาบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว
อืม
มาแล้วค่ะเหตุผลแห่งการบอกเลิก
อาเหตุผลนี้
ทั้งๆที่หนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาบอกว่าไม่ชอบนิสัยของหนูที่มันเด็กมันเด็กแล้วก็ดูคิดเล็กคิดน้อยเกินไปเขาก็เลยตีตัวออกห่างและเขามาบอกว่าถ้าเขาไปไหนไม่รอดเขาจะกลับมาง้อเราเองแหมแอบแทงกักนะคะ
อืม เอาอีกแล้ว
นะ
เจอแบบนี้อีกแล้ว
คือตอนนี้หนูไม่รู้ควรจะทำยังไงดีค่ะถึงจะหลุดพ้นจากจุดจุดนี้ไปได้สักทีหนึ่ง
ค่ะ ปัญหาใด
อืม
ๆ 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 ที่เขาทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
เนาะ พี่ว่ามันมาตายตอนที่ ตอนสุดท้ายที่หนูบอกว่า อืม <tsk> ไม่รู้จะทำไงดีที่จะหลุดพ้นเนี่ย
ค่ะ
แปลว่าหนูยังไม่สามารถจะเดินออกไปจากตรงนี้ได้ ทั้งที่รู้แล้วแหละว่าควรจะเดินออกไปนั่นเอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ งั้นถ้าเป็นปัญหาตรงนั้นเนี่ย เอาจริง ๆ นะ ใคร ๆ ก็ช่วยหนูไม่ได้อะ
อืมค่ะคือตอนนี้เนี่ยต่อให้ยังไม่ได้แต่งงานกันก็เป็นเรื่องดีนะถ้ามองอีกมุมนึงเขาบอกอยากอยู่คนเดียวแล้วเขาบอกเลิกหนูค่ะแค่นี้เองเขาตีตัวออกห่างแล้วเขาบอกว่าถ้าไปไหนไม่รอดจะกลับมาอ๋ออันนั้นไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปให้สิทธิ์เขาอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็บอกว่าเฮ้ยไปจากฉันเนี่ยมันไม่ยากนะแต่กลับมาก็ไม่ง่าย
อืมไปแล้วไปเลย
เพราะฉะนั้นจงคิดดีๆ
ไปแล้วไปเลย
ใช่ค่ะเราก็มีสิทธิ์ตัดสินใจค่ะน้องคะอย่ายอมให้ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ชายคนนั้นแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะ เพราะในที่สุดแล้วอะ น้องจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ ที่แบบว่าต้องมาแบบรอให้เขากลับมา
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่กลับมาล่ะ อ๋อ หมายความว่าฉันเป็นแค่ เป็นแค่ที่พักของเธอในวันที่เธอไปไม่รอด อย่างเงี้ยเหรอ
อื ม
ไปไม่รอดก่อนแล้วฉันจะกลับมา คุณค่าเราอยู่ตรงไหนอะน้องปูเป้
ค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ค่ะ
ยังไงก็ตามแต่ สู้วันนี้ให้เขาไปนะ แล้วไปเลยดีกว่า
เอาให้สุดเลย
คุณค่าเรายังอยู่เต็มค่ะ
ค่ะ
มันคุณค่าในตัวเราไม่ได้ไปพร้อมกับการที่ผู้ชายคนหนึ่งทิ้งไปนะ แต่ถ้าเรานั่งรออยู่อันนี้แหละค่ะ
ค่ะ
คุณค่าเราจะไม่มีเหลือ
ค่ะ เราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ของตายค่ะ
อืม
อยู่ที่เดิมๆไม่ต้องดูแลก็อยู่ที่เดิม กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ อ๋อ ไม่ใช่ฉันแน่นอน
ค่ะ
นะคะ
ต่อไปน้องเมย์ค่ะ น้องเมย์บอกว่าหนูกับแฟนคบกันสี่เดือนละ ตอนคบกันใหม่ๆดีหมดทุกอย่าง อันนี้เป็นเป็น
วันนี้หลายคนเริ่มต้นด้วยประโยคนี้
อันนี้ค่ะ เป็น เป็นเรื่องของโปรโมชั่นจริงๆ
ค่ะ
พออยู่กัน สามสี่ เดือน โอ้โห อันนี้สั้นมากนะคะ เขากลับทำร้ายเรามาตลอดเลย
ค่ะ
ชอบตีชอบด่า เวลาไม่พอใจก็ชอบไล่ หนูไม่รู้ว่าหนูทนอยู่กับเขาได้ยังไง พอมีสาวๆสวยๆมา เขาก็จะบอกว่าสวยว่ะ แต่ดูหนูสิอะไรก็ไม่รู้
ดู อืม เอา
เขาจะชอบพูดให้หนูเสียความรู้สึกบ่อยๆ ไม่รู้จะทำยังไง
<chuckles>
ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ เพราะเขาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเขาก็ไม่ได้ และไม่รู้นะ พี่มีความรู้สึกว่าเขาดูไม่ให้เกียรติแฟนเขาเลยอะ น้องคะ มีผู้หญิงสวยๆมาแล้วบอก เฮ้ย สวยว่ะ แล้วหันมาดูแฟนแล้วบอกว่า ดูนี้ดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอ้ย ถ้าไม่อยากมีฉันเป็นแฟนขนาดนั้นน่ะ ฉันไปยืนสวยที่ไกลๆเธอก็ได้นะ
อืม ค่ะ
น้องคะ รีบตัดสินใจเถอะ เพราะว่าน้องเพิ่งเริ่มต้นคบมาได้แค่สี่เดือนเอง สามสี่ เดือนยังทำร้ายเราขนาดนี้
อืมใช่ พี่นึกไม่ออกเลยว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเนี่ย
แล้ว สามสี่ เดือนตีแล้วนะ
ค่ะ
คนรักกันทำร้ายกันแบบนี้หรือ พ่อแม่หนูถนอมหนูมาแทบทั้งชีวิตของคุณพ่อคุณแม่อะ แล้ววันนี้มาปล่อยให้ผู้ชายที่ไหนมาตีมาตบเอาล่ะคะ แล้วมาด่าด้วยอะ คนที่รักกันและไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้เขาไม่ได้เรียกว่ารักนะคะ น้องอย่าบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง น้องรู้ว่าจะทำยังไง แต่หนูยังไม่ยอมทำต่างหาก
อืม
ทางออกมีค่ะ อยู่ที่น้องพร้อมจะออกหรือยัง ทำไมน้องต้องเอาคุณค่าของชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งมายอมทนกับผู้ชายแย่ๆคนนี้ล่ะคะ
ค่ะ พี่ย้ำอีกทีนะ นี่แค่สี่เดือนนะ
อืม
ไอ้คำว่าคบกันใหม่ๆ ดีหมดทุกอย่างเนี่ย ตรงนั้นมันกี่เดือนนะคะ
ค่ะ
นิดเดียวเองเนาะ
แป๊บเดียว
สามสี่ เดือนแล้วลองถามตัวเองสิว่าคนคนนี้คือคนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปอีกแบบโหมายาวนานตลอดชีวิตได้จริงๆเหรอ ในเมื่อแค่ สามสี่ เดือนเขายังทำขนาดนี้ เรื่องตบตีนะคะ จำไว้เลยนะ ไม่มีเบาลงอ่ะ
อืม
ใครก็ตามลองได้ตบตีนะ แล้วเรายอม มันจะมีแต่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
พี่ว่าไม่ถึงปีก็อาจจะฆ่าน้องก็ได้นะ
ค่ะ
นะ เพราะเราต้องรักชีวิตเราห่วงชีวิตเรา สำหรับคนที่รักเราและเป็นห่วงเรายังมีอีกเยอะนะคะ
ค่ะ
อย่าปล่อยให้มาแบบ คือทุกวันนี้มันมีข่าวแบบนี้เยอะมากเนาะ เรื่องการทำร้ายร่างกาย เรื่องอะไรต่างๆนานา แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะ เราต้องไม่ยอมอะค่ะ เราต้องเดินหนีออกมาให้ได้
อืม ค่ะ นะคะ
นะ
เอาใจช่วยนะ น้องเมย์ทำได้ค่ะ อย่ายอมให้ใครต้องเป็นคนที่เลือกหรือไม่เลือกเรา เราต่างหากที่ต้องเลือกทางชีวิตของเราเองนะคะ น้องพลอยค่ะ อีกสักหนึ่งคนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะตกลงคบกับเขาก็ดูจนมั่นใจแล้วนะคะ แต่พอเราคบกันเป็นแฟนเท่านั้นแหละ ปีกว่าๆ เขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ เราว่าก็ดูใจกันมานานแล้ว แต่เขาก็ยังมีมุมเซอร์ไพรส์ได้เสมอ ตอนนี้เรารักเขาไปแล้วอะค่ะ ไม่รู้จะถอยยังไง เขาไม่สนใจเรา นอกใจเรา พูดจาไม่ดีกับเรา พี่ๆช่วยพูดอะไรให้หนูตัดใจจากเขาให้ได้สักที
<chuckles> โถน้องพลอย
อืม
ไม่ว่าพี่อ้อยพี่ฉอดจะมีสักกี่สิบกี่ร้อยพี่อ้อยพี่ฉอดเนาะ
ค่ะ
จะพูดอะไรยังไงก็ตามแต่สุดท้ายมันยังขึ้นอยู่ที่ตัวน้องอยู่ดีแหละ
ค่ะ
เนาะ เอาจริงๆนะคะ อันนี้ปีกว่า
ค่ะ
เนาะ โอ้โห เปลี่ยนไป
ขนาดเนี้ย
สักขนาดนี้เนี่ย อย่างที่พี่พูดตะกี้เลยเหมือนเลย
อืม
แล้วจากนี้ไปอะค่ะ ใช้เวลาอีกเท่าไหร่ อืม มันยากมากค่ะ ตรงที่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนเขาให้มันดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยากจริง เพราะเราเปลี่ยนคนไม่ได้
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นณวันนี้เปลี่ยนได้ที่ตัวเราเองแล้วล่ะค่ะ
อืม
จะอยู่กับสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตหรอ
อืม ค่ะ คือน้องพลอยอย่างหนึ่งก่อนนะคะ พลอยอย่าเพิ่งคิดว่าก็ดูใจกันมานานแล้วนะคะ แต่ยังมีมุมเซอร์ไพรส์ น้องรู้ไหมคะว่าเราเรียนรู้กันทั้งชีวิตแหละ สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี บางคน
อืม
สี่สิบปี ยังมีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ได้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ
หนูว่าหนูเลือกดีแล้วนะคะ คนเราเปลี่ยนกันได้ค่ะ ตอนรักก็รักจริง ตอนทิ้งก็ไม่ได้โกหกไง เพราะฉะนั้นวันนั้นเขาก็คงน่ารักแบบนั้นน่ะ แต่วันนี้เมื่อเขาเปลี่ยน เราก็ต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเหมือนกัน เช่น เฮ้ย เรื่องนี้รับไม่ไหวค่ะพี่ ถ้ารับไม่ไหวก็ไม่ต้องเดินหน้าต่อ น้องบอกว่า คือรักไปแล้วอะค่ะ ไม่รู้จะถอยยังไง รักแล้วก็ถอยได้ค่ะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอ ทำไมน้องต้องมาทนทุกข์ทรมานกับเขาอะคะ คือสิ่งที่เขาทำกับเรา มันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ นอกใจ พูดจาไม่ดี ต่อให้เรื่องอย่างเงี้ยค่ะ นอกใจ นอกใจแล้ว แต่บางคนเขาก็บอกว่า แต่เขาก็ยังกลับมาเลือกหนูนะคะ แล้วหนูจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันอาจจะมีนอกใจบางครั้งที่เขาเดินเลือกคนนั้น แล้วพอเขาเลือกคนนั้นปั๊บ แล้วน้องล่ะ พี่คะหนูไม่อยากให้เขาไปเลยค่ะ อ๋อ แต่เขาไม่เลือกน้องแล้วไงคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พลอยคิดดูดีๆ ชั่งน้ำหนักระหว่างความสุขกับความทุกข์ค่ะ ถ้ายังพอมีความสุขอยู่บ้าง สุดแท้แต่ใจน้อง แต่ถ้ารู้สึกว่ามันทุกข์มากไปแล้วอะค่ะ เราควรจะรักตัวเองมากพอที่จะพาตัวเองไปมีความสุขไกลๆเขาเหมือนกันนะ
อืม หรือถ้ายังตัดใจไม่ได้ก็อยู่ อยู่แล้วดูไป
ค่ะ
พี่ว่าในที่สุดแล้วอะ น้องจะอยู่กับคนที่ไม่สนใจ นอกใจ พูดจาก็ไม่ดี ไปได้นานอีกแค่ไหน เอาจริงๆนะคะ
อืม
เพราะบางทีเจ็บที่สุดหยุดได้เอง หรือบางทีน้องยังเจ็บไม่พอ
ค่ะ
ยังเสียใจไม่พออีกเหรอแต่มันเสียเวลาชีวิตนะ
ค่ะ อืมค่ะ
กับการเอาชีวิตในแต่ละวันมาอยู่กับคนที่แบบทำแบบนี้กับเราอะ แล้วเราก็อยู่ไปอยู่ไป
ค่ะ
กว่าถึงวันที่เราตัดใจได้ บอกว่า อ่ะ ตัดใจได้จะเดินออกไปได้แล้วอะ เราก็ไม่รู้เวลาตรงนั้นมันยาวนานขนาดไหน และชีวิตเราจะยาวนานไปอีกสักแค่ไหน
ค่ะ
นะคะ รักเขาได้ค่ะ รักตัวเองด้วย
ค่ะ น้องพยายามจะเน้นว่าพี่ช่วยพูดอะไรให้หนูตัดใจได้สักที
อืม
แหม พี่อาจจะไม่ได้มีพละกำลังขนาดนั้น แต่แค่อันนึงค่ะ มันเป็นความจริงข้อนึง ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนอะค่ะ เลี้ยงลูกให้โตมานั่งร้องไห้เพราะผู้ชายไม่รักนะ ถ้าเกิดวันนี้คุณพ่อคุณแม่รู้ว่าหนูต้องทนกับอะไรบ้าง คุณพ่อคุณแม่จะเจ็บปวดแค่ไหน ช่วยดูแลหัวใจของท่านด้วยแล้วกันนะพลอยเนาะนะคะ โหความรักหมดโปร เอ้ยเวลามันสามารถทำให้เราได้เรียนรู้อะไรได้ตั้งหลายอย่างค่ะและรักหมดโปรคือการให้เวลากับคนบางคนเพื่อจะได้เรียนรู้ว่าเขาน่ารักแบบนี้จริงหรือเปล่า เริ่มต้นรักเป็นแบบหนึ่งพอถึงตอนนี้หมดรักเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราก็สามารถตัดสินใจได้ณช่วงเวลาใหม่ๆได้เช่นกันอย่าเพิ่งคิดว่าก็รักไปแล้วค่ะพี่รักไปแล้วก็เลิกได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าคิดว่าทำไม่ได้ค่ะพี่
ค่ะ
มีคนทำได้เยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนในโลกนี้ เวลาที่มี มีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่า ไม่ได้ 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 พี่ก็เห็นได้นะ แล้วก็ไม่เห็นมีใครตาย เพราะว่าขาดใครเลยอะ
ใช่ค่ะต่อให้เราได้ยินประโยคที่ว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์
ค่ะ
แต่ในที่สุดต้องมีความสุขตามสมควรค่ะ
<chuckles> ที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ เราก็ไม่ต้องไปอยู่กับความทุกข์ตลอดก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะเราเลือกได้อย่าปล่อยให้คนคนนั้นเป็นฝ่ายเลือกแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะขอบคุณทุกคำถามเลยค่ะเคลียร์ยังไงก็ไม่มีวันหมดฝากคำถามไว้ได้เรื่อยๆแล้วมาเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะอีกหนึ่งรายการของเราในรูปแบบพอดแคสต์ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวตรงนั้นเนี่ยจะมีเจ้าของเรื่องจริงๆมานั่งคุยกันด้วย
ค่ะ
นะคะก็เข้าไป search หากันได้ใน Apple Podcast หรือในแอป Podcast ที่ทุกคนมีอยู่นะคะ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ
episode ที่แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ